The Last of Us ซีซั่น 2 episode 3 นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ผมเขาใช้คำว่า ผมไม่ค่อย get การมีอยู่ของมันสักเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่า ภัยคุกคามอื่นที่ไม่ใช่แอบบี้อ่ะ มันเริ่มไม่มีความหมายสำหรับผมอ่ะ นึกออกไหมพอไปแนะนำไอ้แนะ <laughs> พอไปแนะนำไอ้แก๊งใหม่อ่ะมีแก๊งใหม่ปึ้งปังปึ้งพอไปแนะนำไอ้ทีม Wolf ผม don't give a fuck อ่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่า main idea ของที่ผมจะสนใจคือแอบบี้การตามล่าแอบบี้เท่านั้นแหละ แล้วพอมันมา introduce เงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนเล่นเกมแล้วต้องไปเจอ side quest อะแล้วเป็น side quest ที่เรารู้สึกแบบไม่ได้อยากทำอะมันผมว่าณเวลาเนี้ย ซีรีส์อ่ะเขาพยายามจะพาเราอ่ะกลับไปให้เหมือนกับในซีซั่นแรกที่แบบเป็นการผจญภัย road trip movie อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าด้วยความเดือดดาลของเนื้อหา มันอารมณ์คนดูและอารมณ์ผมรู้สึกว่าการเป็น road trip มันอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่อ่ะพอต้องแบบรู้พอดูตอนนี้จบแล้วรู้สึกว่าโอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องไปเจอไอ้เผ่ากรีดหน้า กูต้องไปเจอไอ้เผ่า Wolf นี่ต้องไปสู้ไอ้ Wolf บุกกลางเมือง เพื่อไปสู้กับไอ้ Wolf นี่ แล้วก็พอไปสู้ไอ้ Wolf เสร็จอ่ะเชื่อไหมยังไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะเดี๋ยวต้องไปเมืองอื่นอีกเหมือนเมืองอื่นอีกเหมือนในซีซั่น1ที่แบบอ่ะไปถึงตรงนี้เหมือนจะใช่อ่ะไม่ใช่ต้องเดินทางไปอีกคือรู้สึกว่า status ของเรื่องราวอ่ะมันจะกลับไปเป็นวน loop แบบนั้น ซึ่งผมรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากดู ผมอยากดูหนังที่แบบไล่ล่าล้างแค้นที่มันแบบเดือดดาลไปเลย แต่เขาน่าจะอยากจะกลับมาให้เรารู้สึกแบบ ให้มันเป็นแบบนั้นนะเขาพยายามที่จะ slow down ความรู้สึกของคนดูเขาว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะทำหน้าที่ในฐานะของการเป็น cool down อ่ะหมายถึงว่าถ้า จบตอนที่แล้วแล้วขึ้นตอนนี้เอลี่ขี่ม้าเลยอ่ะปึ้ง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 ออกไปเลยตั้งแต่ตอนแรกแบบไม่ต้องมานั่งคุย ไม่ต้องมานั่งอะไรกันทั้งหลายทั้งแหล่มันอาจจะทำให้คนดูแบบว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นซีรีส์ระทึกที่ไล่ล่า ฆ่ากันแบบ100%แต่พอมันให้ทิ้งระยะ3เดือนเงี้ย ให้ได้เอลี่ได้เจอคนนู้นให้ได้ดูเมือง ให้ดูสภาพเมืองที่เปลี่ยนไป ให้ดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะdemocracy เป็นการแบบว่าเราจะส่งคนไปตามล่าไหมให้ต้องมีการโหวตกันในที่ประชุมส่งตัวแทนทุกคนโหวตแทนได้มีโอกาสพูด ได้มีโอกาสพูดคุย ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเองทำซึ่งก็มีทั้งสองสายคนที่แบบเฮ้ยเราจะต้องคนมันก็ตายไปแล้ว เราจะเสียคนไปอีกทำไมในเมื่อตอนนี้เราก็ลำบากอยู่แล้วนะกับอีกฝั่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่เอาคืนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าเราอ่อนแอเกินไป นี่เป็นการพูดคุยที่คลาสสิกนะครับ ไม่ว่าคุณจะคุยเรื่องนี้ในบริบทไหนมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งอะเราจะยอมเสี่ยงเพื่อประกาศศักดาไหมหรือว่าเราจะเอากำลังไปป้องกันอะไรที่เสียไปแล้วก็เสียไปมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องคลาสสิกอะถ้าเป็นประเทศอะเราโดนโจมตี เราจะส่งคนบุกไปประเทศเขาไหมเพื่อโจมตีคนคนนั้นหรือบอกเฮ้ยเราไม่บุกแล้วแต่เสริมกำลังป้องกันไม่ให้เกิดการโจมตีแบบนี้อีกมันก็เป็นการถกเถียงเรื่องราวมุมมองแล้วก็วิธีการเมืองของโลกใบนี้แต่ก็นั่นแหละครับพอเราไม่ใช่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงไม่ใช่เป็นคนที่โดนผลกระทบนี้โดยตรงเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกได้ว่ามันก็เฉยๆเนาะเราต้องเลือก logical แต่ถ้าเราเป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงมันก็ตัดสินใจได้ง่ายมากกว่าที่จะเลือกจะทำอะไรนะสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกก็ต้องไม่เลือกอยู่แล้วผมเป็นคนในเมืองนั้นอะ ถ้าผมแบบไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานโจเป็นญาติโจอะผมก็เหมือนกันว่าผมก็คงไม่เอาด้วยอะผมก็ต้องโหวตว่าไม่เห็นด้วยดีจะไปบุกทำไมเราคนเราก็น้อยอยู่แล้วเราคนตายซอมบี้การสร้างเมืองกลับมาก็ยากจะส่งคน16คนไปตายฟรีจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โห ออกไปข้างนอกมีแต่ซอมบี้มันไม่ make sense อยู่แล้วแต่ถ้าเราเป็นแบบเป็นญาติเราเราก็อาจจะรู้สึกแตกต่าง นี่คือเหตุผลของการมีอยู่ของประชาธิปไตยเนาะเพราะไม่งั้นทุกคนก็จะเกิดความวุ่นวายบ้าบอคอแตกทุกคนก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยการโหวตผ่านตัวแทน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและนั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องเป็นเนาะ จริงๆถ้าตรงนี้ลงลึกไปอีกหน่อยความคิดเห็นของผมนะมันคือแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มันเปลี่ยนได้อะผ่านไอ้พี่ที่เคยเหยียดเพศ น้องเอลลี่ในตอนแรกว่าน่าจะตอนแรกอะโดนเหยียดเพศเอลลี่ในตอนแรกอะมันแสดงให้เห็นว่าไอ้เหี้ยมนุษย์มันเปลี่ยนแปลงได้นะเว้ยวันหนึ่งมันเคยอาจชั่วร้ายวันหนึ่งมันเคยอาจจะนิสัยไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีแต่วันหนึ่งมันอาจจะกลับมาช่วยเหลือเราได้ถ้าเราให้อภัยเขาและเปิดโอกาสให้กับ เขาได้ทำการแก้ไขตัวเองนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่หนังซีรีส์ต้องการบอกมากที่สุดในตอนนี้ก็ได้ครับ ว่าเนี่ยเห็นไหมคนนี้เขาเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราให้อภัยเขาเขาช่วยเหลือเราได้นะเว้ยเขาให้แซนด์วิชเราเขาหาของมาช่วยเรา เขาเคยทำผิดพลาดแต่เขาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองได้นั่นอาจจะเป็น message ทั้งหมดของตอนนี้ก็ได้นะ ว่าเห็นไหมเอลลี่มันคนมันแก้ไขได้นะบอกกับคนดูมันก็จำเป็นหรือเปล่าที่ต้องไปไล่ฆ่าเขาจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องออกไปทำเขา บางทีเขาอาจจะวันนึงเขาอาจจะเป็นคนดีกว่าที่เราคิดก็ได้มันก็อาจจะเป็น message ของตอนนี้ก็ได้มั้งผมดูแล้วผมไม่ได้อาจจะผมไม่ได้เล่นเกมมั้งผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า วิธีที่เล่าความตายในตอนนี้มันทำให้ผมรู้สึกร้องไห้รู้สึกเครียดรู้สึกจริงจังอะไรขนาดนั้นไม่ได้รู้สึก ส่วนตัวขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าบรรยากาศมันคูลดาวน์ลงด้วยซ้ำสำหรับตอนนี้นะ ก็ถือว่าเป็นตอนที่สำรวจเขาเรียกว่าสำรวจในเชิงสังคมแล้วกันหลังที่ตอนที่แล้วมันเป็นการแบบให้เราเจอเหตุการณ์ตอนนี้ก็มาสำรวจทางสังคมอาจจะบอกกล่าวทางสังคมแต่อย่างที่บอกข้อเสียของซีซั่นนี้สำหรับผมเลยคือ ผมไม่แคร์เลยไอ้เรื่องประเภทแบบ <laughs> โลกใครจะยึดอำนาจใครอะไร don't give a fuck อะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับผม แต่ว่าไม่แน่ในตอน 4 ตอน 5 เขาอาจจะเล่าให้มันมี story เยอะกว่านี้ให้เราสนใจก็ได้นะ แต่ณเวลานี้ผมรู้สึกว่า Wolf Clan เอยไอ้กรีดหน้าเอยมันไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับผม ขนาดว่าเห็นมันฆ่าคนเด็กตาย ผมยังไม่รู้สึกว่ามันน่าโกรธแค้นอะไรขนาดนั้นสักเท่าไหร่นะครับอ่ะ ตอนนี้คิดเห็นกันยังไงครับ แคร์ไหมไอ้เรื่อง Wolf ไอ้เรื่อง แก๊งกรีดหน้า หรือคิดยังไงกับการเมืองภายในของเมืองก็ลองบอกลองพูดคุยกันมาได้นะครับ